สวัสดีค่ะทุกคน Queenie in Aus ค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันประจำสัปดาห์นะคะ ที่เราต้องไปช้อปปิ้งซื้อของเข้าบ้านกันค่ะ ในซูเปอร์มาร์เก็ตของออสเตรเลียนะคะ ว่ามีอะไรบ้างแล้วก็ซื้ออะไรบ้างในแต่ละอาทิตย์นะคะ ว่าหมดไปกี่บาทนะคะ เพื่อนๆคะเดี๋ยวเรามาแลกกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง นี่ก็ซื้อ nappy ค่ะ nappy ของลูก ทั้งของคอนเนอร์แล้วก็ของเดซี่นะคะ nappy นี่ nappy แล้วก็ต่อไปก็จะมี ที่เช็ดก้นนะคะเหมือนกับเป็นกระดาษทิชชู่เปียกอะค่ะที่เช็ดก้นเด็กนะคะ มีอะไรเลย อันนี้ก็จะเป็น ถุงซิปนะคะไว้ใส่อาหารหรือใส่ snack ต่างๆนะคะ อันนี้ปกติไม่ได้ซื้อแบรนด์นี้แต่ว่าเห็นมันลดราคาก็เลยลองซื้อมาชิมดูมันเป็นแมคคาเดเมียนะคะเป็นนมแมคคาเดเมีย ซื้อมา แล้วก็เฮเซลนัทด้วยซื้อมา ตามด้วยแตงโมค่ะ แล้วก็กล้วย แล้วก็เลมอน เลมอนนะคะ ที่นี่ก็จะถูกมากเลย แต่ถ้าซื้อมะนาว มะนาวก็โอเค แต่ว่าช่วงนี้รู้สึกว่าราคาแพง อันนี้แค่ 2 ดอล 40 ค่ะ จำไม่ผิดนะคะ แล้วก็มะเขือเทศค่ะ แล้วก็ซื้อขนมปัง ขนมปัง แล้วก็ขนมของโลค่ะ ของเดซี่ เอาไว้กินเล่น ด้วย แล้วก็ซื้อไข่ไก่ ไข่ไก่สองแพ็คนะคะ เพราะว่าควีนแล้วก็เด็กๆชอบกินไข่ค่ะ ใส่ตู้เย็นไว้เลย แล้วก็ขนมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหมูสามชั้นนะคะ แบบนี้นะคะ ที่ออสเตรเลียเขาจะแพ็คแบบประมาณแบบนี้นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น pork chop นะคะ ไว้ทำแบบพวกสเต็กอะไรเนี่ยค่ะ มันลดราคาก็เลยซื้อมา แล้วก็เป็นพวกซอสเซจหรือว่าไส้กรอกนะคะ อันนี้ก็ลดราคาพวกปลากระพงค่ะ อันนี้เป็นไก่ อันนี้เหมือนกับเป็นของกินเล่นนะคะ เสิร์ฟเฟรนช์ฟราย แต่ว่าที่นี่เขา มันจะเป็นแบบแท่งใหญ่อะค่ะ ก็เขาจะเรียกว่าชิป ปลากระพงเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ทูน่า อันนี้ก็ลดราคา แล้วก็ผักรวมสามสี มีแครอท มีข้าวโพด แล้วก็มีอะไรเขาเรียก พีนัท อะไรอะ พีนัท ถั่วลันเตา เม็ดถั่วลันเตาใช่ไหม เม็ดถั่วลันเตา แล้วก็ซื้อแฮมมาไว้ให้นิกทำไอ้นั่น ทำแซนด์วิชไว้กินวันเที่ยงเวลาไปทำงานค่ะ แล้วก็ซื้อขนมให้คอนเนอร์ มันลดราคาค่ะ อันนี้ก็ลดราคาเหมือนกัน อาหารเช้า เด็กๆชอบมากเลย แต่ว่าเดซี่ยังกินไม่ได้นะ หมายถึงคอนเนอร์ แล้วก็สามี ตามด้วยผัก เอาไว้ให้เดซี่กับคอนเนอร์ แล้วก็หน่อไม้ อันนี้หน่อไม้ก็แค่ดอลกว่า 1 ดอลกว่าค่ะ จำไม่ได้ 1 ดอลเท่าไหร่ แต่ว่ามันช่วงนี้มันน่าจะเป็นหน้ามัน มันก็เลยถูกค่ะ แล้วก็มีส้อม ส้อมนะคะ มีกล้วยอีกแล้ว เพราะว่าสามีแล้วก็เด็กๆชอบกินกล้วยมากเลยค่ะ บรอกโคลี อกไก่ แล้วก็นมนะคะ นมจืด ผงโกโก้เอาไว้ทำเบเกอรี่ค่ะ น้ำผึ้งทราย น้ำผึ้งทรายขาว แล้วก็เนยถั่วค่ะ ถุงใส่ถังขยะ ถุงใส่ถังขยะวะ ถุงใส่ขยะค่ะ แล้วก็อันนี้เจลไว้ป้องกันโรคเชื้อโรคค่ะ น้ำยาฉีดอเนกประสงค์ค่ะ บลูเบอร์รี่ค่ะ แล้วก็สตรอเบอรี่ ซื้อไว้อย่างละสองแพ็คค่ะ เพราะว่าเด็กๆก็ชอบกินผลไม้มากเลย อันนี้ซื้อแตงกวาแบบยาวนะคะ มันอาจจะดูแตกต่างจากที่บ้านเรา แต่ว่าที่บ้านเราคิดว่ามันหรอยหว่า อันนี้เปลือกมันจะหนาหว่าค่ะ แต่มันจะมีแบบพันธุ์เล็กๆด้วยนะคะ ลูกเล็กอะค่ะ มันจะมีพันธุ์ลูกเล็ก แต่ว่าไอ้นั้นมันก็กินง่าย แต่มามันราคามันก็ได้ๆกันมั้งตัว อาจจะสูงกว่านิดนึง แล้วก็อันนี้แอปเปิ้ลค่ะ แล้วก็อันนี้หัวมันค่ะ หัวมัน นี่นะคะทุกคน ของทั้งหมดที่ซื้อไป รวมบิลนะคะ ทั้งหมด เดี๋ยวนะคะ ค่าบิลก่อน รวมทั้งหมดนะคะ บิลที่ซื้อไปก็ 288.90 ดอลนะคะ ของราคาออสเตรเลียนะคะ ทั้งหมดนี้คือ พูดถึงบ้านเราเนาะ ซื้อก็ซื้อได้เยอะแยะ แต่ว่าค่าครองชีพมันก็ไม่เหมือนกัน ใช่ไหมทุกคน เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวก็จะเก็บของก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Queen in Aus ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ